แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา
ขอทวยเทพเทวันอันศักดิ์สิทธิ์
ที่สถิตในวิมานชั้นไหน
ดลบันดาลให้พ่อหลวงของปวงไทย
สถิตในสวงสวรรค์นิรันดร์เทอญ กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
พวกเราทีมกะโหลระยงโชว์จากโรงเรียนบ้านกะโหลระยงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1
วันนี้พวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้มาทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่เร้าใจ
ที่เร้าใจ
ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็มารู้จักสมาชิกของเรากันก่อนเลยดีกว่า ทางด้านซ้ายมือของฉันหนุ่มหล่อมาเทศที่มีแต่ความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์
Good morning, ladies and gentlemen. My name is สุภชัยประจานกุ๊กกิ๊บครับ
และทางด้านขวามือของฉันสาวสวยที่มีแต่ความเก่งกล้าทางด้านวิทยาศาสตร์
นี่ห่าวสมบูรณ์วรตรงของแปด ค่ะ
และดิฉันสาวสายที่มีแต่ความละเอียดอ่อนทางด้านวิทยาศาสตร์ สวัสดีค่ะชฎาทิพย์ เพิ่มฤทธิ์น้ำฝนค่ะ
ค่ะเรามาเริ่มทำกิจกรรมแรกกันเลยดีกว่านะคะกิจกรรมนี้มีชื่อว่าควันปริศนา
ค่ะควันปริศนา
เธอมาดูนี่สิเห็นอะไรไหมเรามีขวดอยู่หนึ่งขวดและพวกเธอสังเกตดูใต้ขวดดีๆจะมีน้ำอยู่
แล้วยังไงล่ะป๋อมแปม
แต่ถ้าเราหย่อนก้อนปริศนาลงไปเธอคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ฉันคิดว่าไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเฉยๆนะ
ส่วนเรานะคิดว่ามันจะระเบิดตุ้มตามอ่ะ
งั้นเรามาลองหย่อนสารพร้อมๆกันเลยดีไหมคะนับ
1 2 3มาแล้วค่ะ ว้า
ว้าว
ว สวยจังเลยค่ะป๋อมแปม
เออนี่ป๋อมแปมแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
แต่ว่าน้ำฝนอยากทดลองดูอีกหนึ่งครั้งค่ะ
แต่ถ้าเราทดลองกันแค่ 2-3 คนก็ไม่สนุกนะคะจริงไหมคะกุ๊กกิ๊บ
ใช่ครับขอเชิญท่านผู้ชมมาร่วมสนุกกับเรานะครับสองท่านนะครับสองท่านนะครับ
สองท่านค่ะสองท่านค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ชื่ออะไรคะ ชื่อเล่นค่ะ ไปนะคะ
ชื่ออะไรครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ มาจากโรงเรียนอะไรครับ
ค่ะท่านผู้กล้าทั้งสองท่านพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วท่านผู้กล้าทั้งสองท่านทั้งสองท่านหยิบก้อนปริศนาของเราไปเลยค่ะ
หยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะ
คนละก้อนนะคะ ค่ะถ้างั้นท่านผู้กล้ามาหย่อนก้อนปริศนาของเราลงไปเลยนะคะ
หย่อนเลยค่ะหย่อนเลยค่ะ
เลยค่ะ
หย่อนเลยนะคะ ว้าว ความสวยจังเลยค่ะป๋อมแปม
ขอบคุณท่านผู้กล้าทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะรับของรางวัลของเราไปเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะป๋อมแปมคะ แล้วควันที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะคะ
และท่านผู้ชมนะคะทราบไหมคะว่าเกิดจากอะไร
ทราบไหมทราบไหม วิทยาศาสตร์มีคำตอบค่ะ
ค่ะที่เป็นชนิดนะคะก็เพราะว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จึงทำให้เกิดกลุ่มควันเป็นจำนวนมากและกลุ่มควันที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือกลุ่มออกซิเจนนั่นเองค่ะ
ค่ะปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะคะ ก็คือปฏิกิริยาความร้อนค่ะ
แล้วเราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรล่ะป๋อมแปม
กุ๊กกิ๊บค่ะกุ๊กกิ๊บเคยไปดูคอนเสิร์ตไหมคะกุ๊กกิ๊บเคยเห็นควันที่ออกมาจากข้างๆเวทีหรือเปล่า
อ๋อเป็นหลักการเดียวกันใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะกับกิจกรรมของน้ำฝนกันเลยนะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า Big ฟองอากาศ
ฮะบิ๊กฟองอากาศ
ใช่แล้วค่ะป๋อมแปมคะนี่นะคะคือสารชนิดแรกของเราให้ป๋อมแปมเป็นคนเทลงไปในขวดโหลเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะนี่นะคะคือสารชนิดที่2ของเราเราจะให้กุ๊กกิ๊บเป็นคนเทลงขวดค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะคะ ถ้ากุ๊กกิ๊บเทสารชนิดที่2นี้ลงไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ฉันคิดว่าก็คงจะธรรมดาแหละนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
นั่นสิ
ถ้างั้นเรามาเทสารชนิดที่2ลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะนับค่ะ1 2 3
ว้าวมันสวยงามมากเลยค่ะน้ำฝน
ค่ะ เรามาทดลองกันอีกหนึ่งครั้งดีกว่าค่ะ
แต่ถ้าเราทดลองกันแค่ 2-3 คนก็ไม่สนุกนะสิคะจริงไหมคะกุ๊กกิ๊บ
ใช่ครับเชิญท่านผู้ชมมาร่วมสนุกกับเรานะครับสองท่านนะครับสองท่านนะครับ
สองท่านค่ะสองท่านค่ะเร็วๆนะคะ
สองท่านค่ะสองท่านค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ ค่ะ แล้วอีกท่านล่ะคะชื่ออะไรคะ ค่ะก่อนอื่นใส่ถุงมือก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะถุงมือค่ะ ใส่เลยนะคะ ใส่เลยค่ะ ใส่เลยนะคะ ได้หรือยังคะ
ไปทางด้านตรงไหนคะ
มาฝั่งนี้ค่ะ ใส่ได้หรือยังคะ ค่ะ เทสารชนิดแรกของเราลงไปเลยนะคะ เทเลยค่ะ เทเลยนะคะ เทเลยค่ะ แล้วก็เทสารชนิดที่2ของเราลงไปเลยนะคะ
เทเลยค่ะ ขอบคุณท่านผู้กล้าทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะเราขอรางวัลจากทางเราไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอะแล้วน้ำฝนแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะคะ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะทราบไหมคะว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
ทราบไหมทราบไหม วิทยาศาสตร์มีคำตอบค่ะ
ค่ะ ที่เป็นเช่นนี้นะคะ เพราะว่าในขวดมีสีผสมอาหารและน้ำยาล้างจาน ส่วนสารชนิดแรกที่เราใส่ลงไปนะคะ ก็คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่จะทำให้น้ำและออกซิเจนแยกตัวออกจากกัน ส่วนสารชนิดที่2นะคะที่เราใส่ลงไปก็คือโพแทสเซียมไอโอไดด์ที่จะทำปฏิกิริยา แล้วก็ทำให้เกิดฟองฟู่อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้ค่ะ
แล้วเราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงล่ะคะ
ค่ะโพแทสเซียมไอโอไดด์นะคะ สามารถช่วยหรือบรรเทาอาการไอได้ค่ะ ส่วนไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ สามารถนำไปล้างแผลหรือใส่ในสระน้ำเพื่อฆ่าเชื้อโรคได้ค่ะ
วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราจริงๆกันเลยนะคะ
ค่ะ อ้าว แล้วกุ๊กกิ๊บหายไปไหนเนี่ย กุ๊กกิ๊บคะ
อยู่นี่ครับ เรามาพบกับกิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าลูกโป่งมหัศจรรย์
ค่ะ ลูกโป่งมหัศจรรย์ แล้วมันมหัศจรรย์ตรงไหนอะคะกุ๊กกิ๊บ
เธอมาดูนี่สิเห็นอะไรไหม เรามีลูกโป่งอยู่สองลูก เราจะให้ น้ำฝนทำให้ลูกโป่งใบนี้เล็ก และ ปอมแปมถอดยางออกจากลูกโป่ง
ได้ค่ะคุณกิฟต์
ทำให้ลูกโป่งเล็กเหรอคะกุ๊กกิ๊บ
ใช่แล้วครับ
เอาประมาณเท่าไหร่ดีคะ
พอแล้วครับ
แค่นี้เหรอคะ
ครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ
ใส่เลยใช่ไหมคะกุ๊กกิ๊บ
ใส่เลยครับ ปอมแปมได้ยังเนี่ย
ช่วยบอกแบบหน่อยสิคะ มันไม่ได้ค่ะ
แป๊บนึงนะครับ
อ้าวได้หรือยังคะป๋อมแปม น้ำฝนก็จะใส่ลงไป ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ลูกโป่งใบเล็กนะคะ ป๋อมแปมได้หรือยังคะ
เกือบแล้วครับ
เกือบได้แล้วค่ะอีกแป๊บนึงค่ะน้ำฝนอดใจรอนิดนึงสิคะ
เสร็จหรือยังคะป๋อมแปม
เสร็จแล้วค่ะ งั้นปอบแปมใส่เลยนะคะ
ใส่เลยนะคะ
ใส่เลยนะครับ
ให้น้ำฝนไปช่วยอีกแรงไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ได้หรือยังคะเนี่ย
ได้แล้วครับ เพื่อนๆคิดว่าถ้าเราเปิดวาล์วตรงนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ฉันคิดว่าใบใหญ่คงจะเล็กลงส่วนใบเล็กคงจะใหญ่ขึ้นนะ
แต่ฉันว่าลูกโป่งสองใบเนี้ยจะใหญ่เท่ากัน
งั้นเรามาเปิดวาล์วพร้อมๆกันเลยนะครับ นับ
1 2 3 ว้าว ดูสิลูกโป่งใบใหญ่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแต่ลูกโป่งใบเล็กเล็กลงค่ะ เป็นไปได้ยังไงคะคุณกิฟต์
และเพื่อนๆล่ะครับทราบไหมครับว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
สร้างใหม่สร้างไหมวิทยาศาสตร์มีคำตอบค่ะ
ครับที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าลูกโป่งใบใหญ่มีความยืดหยุ่นมากส่วนลูกโป่งใบน้อยมีความยืดหยุ่นน้อย ลูกโป่งใบใหญ่จึงรับอากาศได้มากกว่าลูกโป่งใบเล็กยังไงล่ะ
แล้วเราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรล่ะคะคุณกิฟต์
รองเท้าที่ซื้อมาใหม่เมื่อใส่ไปแล้วมันรู้สึกแน่นและกัดเท้าแต่พอเราเอาไปผึ่งแดดมันก็จะใส่สบายไม่กัดเท้าเลย
ค่ะยางลบที่ใช้ไปนานๆนะคะก็จะแตกได้ง่ายเพราะความยืดหยุ่นนี่แหละค่ะ
โหวิทยาศาสตร์นี่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราจริงๆเลยนะคะถ้าพวกเราช่างสังเกตและเรียนรู้ให้มากๆก็จะเป็นประโยชน์กับตัวมากเลยค่ะ
ครับสำหรับการแสดง Science Show ของพวกเราก็ขอจบเพียงเท่านี้พัฒนาวิชาการกับการวิทย์
สร้างความคิดพินิจพิเคราะห์ความเหมาะสม
วิทยาศาสตร์สร้างชาติชีวิตพ้นเสริมสุขล้นศาสตร์ก้าวไกลไทยยั่งยืน
เสริมสุขล้นศาสตร์ก้าวไกลไทยยั่งยืนขอบคุณค่ะ
กราบ
กราบทูลลาฝ่าพระบาทในชาตินี้ หากแม้นมีโอกาสในชาติหน้า ขอกุศลผลบุญหนุนนำพา เกิดเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ข้าพระพุทธเจ้านักเรียนโรงเรียนบ้านกะกอระโยง
ขอบคุณมากค่ะ